สุดปังแต่อาจารย์แค่เขียนอย่างนี้นะคะอาจารย์แค่ไม่สามารถเขียนว่า3ตัวสุดปังได้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะปิวอีกนะที่รักเป็นอย่างนี้แหละที่รักอ๋อมีคนบอกว่าอยากได้ธูปที่จุดบ่อยที่จุดได้บ่อยๆทุกวันด้วยตัวเอง ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเลขธูปนะธูปอย่างเดียวเนี่ยใครอยากได้รุ่นอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ชัดทำพิธีแล้วเนี่ยชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ย99 บาทใครอยากได้พิมพ์ทอทง99นะทอทง99 99 บาทนะ99 บาทธูปไปจุดเองได้นะ ที่อาจารย์ชัดอาจารย์แค่จุดแล้ว เขาเรียกอะไรเอ่ยเข้ามาตลอดก็คือ นี่เลยค่ะนะคะ ทอทง99ชุดเลขธูปที่จุดเหมือนกับที่อาจารย์เข้จุดอะนะ อ่ะ43สุดปังนะ470 470 675 675นะระวังกระดกเป็น975ที่รัก นะ675 6กับ9เป็นเลขเดียวกันนะคะ นะคุณนัชนกทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะบอกติดตามสินค้าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่น้องแอดมินดูแลให้ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะพี่จ๋านะคะ675นะ ระวังกระดกเป็น975ที่รัก ระวังกระดกเป็น975วันนี้กราบขออภัยเสียงสะดุดนิดนึงนะคะ พี่ภาวรัตน์บอกว่าปังทุกรุ่นเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะนะคะนะปังมากสุดที่กระแสตอบรับเดี๋ยวบอกให้นะว่ารุ่นไหนบูชาแล้วปังเดี๋ยวต้องถามแฟนเพจเดิมได้ด้วยนะคะ ตัวที่3ค่ะ650 650ระวังนิดนึง ระวัง6กระดกเป็น9อีกเช่นกันจะกลายเป็น950ระวังกระดกเป็น9จะกลายเป็น950ค่ะ นะคะทันไหมนะคะให้อาจารย์ชัดขึ้นอันนี้ให้ด้วยเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
650ระวังกระดกเป็น950นะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะเน้นให้สำหรับชุดนี้นะคะชุดนี้จะเน้นให้เหลือแค่2หาง ชุดนี้จะเน้นให้เหลือแค่2หางนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยเป็นแนวทางที่จะไปหาซื้อได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนะที่รักนะคะ นะหลายคนหลายท่านก็บอกอาจารย์หนูอยากหาซื้อได้ง่ายขึ้นอาจารย์เคจะบอกเครื่องราง เมื่อวานนี้เป็นปรากฏการณ์ตอนเช้าน้องแอดมินต้อง ถามอาจารย์เคเลยว่าอาจารย์มีอะไรได้ปล่อย CF ไหมอุ้ยเมื่อวานก่อนเนี้ยนะคะอาจารย์เคปล่อยแล้วเว้นมาวันหนึ่งเพราะว่าขนของมาทำที่ออฟฟิศใหม่นะจะกำลังจะจัดสต็อกขึ้นนะคะที่รักนะคะแล้วก็มาวางงานให้น้องๆแต่เมื่อเช้าเนี้ยน้องแอดมินบอกบางคน10องค์บางคน5องค์มากสุด20องค์โดยประมาณนะใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ใช่
20องค์จนตัวอาจารย์แค่เองต้องบอกว่า โทรย้อนกลับไปหาพี่เขาให้หน่อย ว่าพี่เขา CF ผิดหรือเปล่า แล้วเขาเกรงใจเราแล้วก็เขาถึงต้องโอนเงินมาเต็มจำนวนไหมนะคะเพราะเราตกใจเนาะอยู่ดีๆแฟนเพจ CF เมื่อเช้าเนี้ยคนละ10องค์20องค์5องค์7องค์อย่างเงี้ยโอ้โหตกใจมาก
เป็นปรากฏการณ์เป็นปรากฏการณ์ที่เยอะมาก
ใช่ตกใจมากแต่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นรุ่นที่เราจะประกาศหมดไม่เกินสิ้นเดือน
ๆธันวา
ธันวา จะไม่เหลือแล้วนะ